เอ เอ นี่พระจันทร์พระจันทร์ดวงดาว โอ้ไม่ใช่พระจันทร์ดวงดาวต้องเด็กนี่ เออ มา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  มามา
โอ้สวยครับสวย
ทะเลพระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งโอ้ตรงนี้ยังไม่ทำ
<laughs> พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่ง เสร็จแล้วเหรอ
เอ็นสิละ
เสร็จแล้ว โอ้เก่ง
ให้ทุกอย่าง เอ้บ้านวิชบินด้วย